สวัสดีค่ะ มีรถแฮชแบ็ก5ประตูสภาพสวยมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยนะคะ MG3 เครื่องยนต์ 1,500 ตัว V นะคะ คันนี้เกียร์ออโต้ปี 2019 ค่ะ แม็กลายสวยเลยนะคะ มี moonroof เป็นระบบไฟฟ้าอีกต่างหากนะคะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะผ้าลายสวยมากๆเลยนะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมทพวงมาลัย multifunction ค่ะ ไมล์20,000แท้ๆนะคะ book service ครบ ประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะคะ กล้องส่องถอยนะคะ moonroof ไฟฟ้าอีกต่างหากค่ะ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 359,000 บาทนะคะ ดาวน์ 20,000 บาทนะคะ ผ่อนสบายๆเดือนละ 7,000 บาทเท่านั้นค่ะ ขอฐานเงินเดือนได้รับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ 15,000 บาทขึ้นไปนะคะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถแฮชแบ็ก5ประตูสภาพสวยๆสีสันสวยสดใสนะคะ แนะนำรถคันนี้เลยนะคะ ใหม่มากๆเลยค่ะ ปี 2019 เครื่องยนต์ 1,500 นะคะ ประหยัดสุดๆเลยนะคะ สภาพดี body สวยนะคะ ขับดีพร้อมใช้งานเลยนะคะ ติดฟิล์มพร้อมเลยค่ะ รถสีเหลืองนะคะ ภายในเป็นเบาะผ้าลายบลูเบอรี่นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ แอร์แบ็คคู่เลยค่ะ สภาพดีพร้อมใช้งานเลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ใครกำลังมองหารถสภาพป้ายแดงแนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ MG3 เครื่องยนต์ 1,500 เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2019 ค่ะ ไมล์20,000 เองค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ